เพื่อนๆวันนี้นะครับผมพามากินก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับร้านนี้เหมือนเดิมก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะครับเจ๊เขาขยับร้านมาอยู่ตรงนี้แล้วผมถามเจ๊เอากระสอบปุ๋ยสูตร สิบหก มาทำไมเจ๊บอกไม่ใช่ อันนี้ไว้ใส่ฟืนนะครับนี่เจ๊เขามีฟืนนะครับเติมฟืนลงไปยังคอนเซปต์เดิมนะครับโบราณก็ต้องใช้ฟืนแบบนี้นะครับนี่เปิดหม้อนะครับหม้อก็เริ่มมีความร้อนแบบนี้ออกมานะครับเล้งก็เริ่มเปื่อยนะครับผมสั่งเจ๊เอาบะหมี่ต้มยำนะครับบอกบะหมี่ต้มยำแซ่บๆนะครับเจ๊บอกจัดให้นะครับหยิบเส้นบะหมี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับใส่ลงไปในตะแกรงนะครับลวกลงไปนะครับแล้วก็หยิบผักบุ้งนะครับกับถั่วงอกใส่ลงไปนะครับอ่าแบบนี้ล้างชามสักเล็กน้อยนะครับกระชอกลงไปในชามนะครับเจ๊เขาจะมายำให้ใส่ถั่วป่นลงไปนะครับหั่นมะนาวแบบนี้บีบลงไปนะครับบอกกับผมนะครับบะหมี่ต้มยำมันต้องเปรี้ยวๆนะครับใส่มะนาวสองซี่พริกเผากระชอกลงไปใส่เคยลงไปตังฉายนิดนึงแล้วมันขาดบ่ได้เจ๊บอกชูรสหน่อยนึงปลายช้อนลูกแล้วหมูสับกระชอกลงไปนะครับนี่กระเทียมเจียวใส่ลงไปต้นหอมผักชีโรยตามลงไปนะครับแล้วไปคลุกใส่น้ำซุปสักเล็กน้อยนะครับนี่วางปลาเส้นลงไปนะครับกระชอกน้ำลงไป ยี่สิบ บาทชามนี้โอ้ยมันถูกจริงๆนะครับในยุคนี้นะครับราดน้ำซุปเพิ่มเติมลงไปแล้วครับแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับตู้วางก๋วยเตี๋ยวก็ยังเป็นบานประตูอันเดิมนะครับที่แฟนเจ๊เขาประดิษฐ์นะครับทุกอย่างประดิษฐ์เองโต๊ะวางเครื่องปรุงก็ประดิษฐ์เองนะครับแล้วใครเก้าอี้นั่งไม่พอมาเอาที่รั้วตรงนี้ได้เลยนะครับเจ๊เขามีให้นะครับนะครับถามเจ๊ว่าเปนี้เด้อเจ๊บอกไม่ใช่อันนี้ของเจ๊นอนเองนะครับแล้วโต๊ะอันนี้นะครับจากประตูบ้านหน้าต่างบ้านเจ๊เองนะครับนี่เตาก็เริ่มเดือดนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับบะหมี่ต้มยำยี่สิบบาทร้านเจ๊นะครับโอ้โหดึงขึ้นมาได้กลิ่นหอมๆนะครับงาบเข้าไปแบบนี้โอ้โหรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดนัวกำลังดีนะครับเจ๊บอกเอาลืมเอาลูกชิ้นมาให้โถกินไปครึ่งชามเจ๊ลืมเอาลูกชิ้นมาให้มาซดลูกชิ้นแบบนี้งาบเข้าไปแบบนี้โอ้โหมันเด็ดจริงๆครับนี่